เด็กๆเขาไปภาวนาอยู่โรงยาวนู่น มันมีคนไปหลอกหลอนเขา สงสัยพระเณรเราจะไปกัน หรือยังไงอ่ะ อันชาวบ้านนี่คงจะไม่มีใคร มาหลอกหลอนอย่างนั้นนะ มันต้องคนอยู่ในวัดเนี่ย ผีหลอกไม่มีแน่ คนนี่นะมันหลอกคนน่ะ อันนี้ก็อันหนึ่งนะ ถ้าเราจับได้แล้ว ต้องลงโทษหนักเลยทีเดียว จะบอกให้นะ จะไม่ให้อยู่ด้วยซ้ำเลย จะว่าเป็นความผิดเบาๆไม่ได้นะ คันลงไปอย่างนั้นแล้วนะมันมีจิตปฏิพัทธ์ กลับมาสู่คามโดยตรงเลยมันจึงไป ถ้าไม่มีจิตปฏิพัทธ์อย่างนั้นมันไม่ไปกันหรอก ต้องสังวรให้ดีนะผู้ใดก็ดี มันนำความเสื่อมเสียมาให้ แก่วัดวาอารามไม่ใช่น้อยนะ เราต้องพิจารณาถึงความเสื่อมที่ ไม่ใช่แต่เสียในตัวผู้เดียวนะเสียหมดทั้งหมู่เลย ถ้าเรื่องมันปรากฏขึ้นน่ะ ใครก็ไม่อยากมาแล้ววะนี่ มาแล้วถูกรังแก อย่างเงี้ย แต่ถ้าใครไม่ได้ ทำอย่างนั้นแล้วก็แล้วไป แต่ถ้าใครทำน่ะรู้ตัวแล้วรีบสังวรระวัง ถ้าหากว่าจับได้ในการต่อไปแล้วก็ มีหวังไม่ได้อยู่กับหลวงปู่นะ จะบอกให้ อันนี้นะบางวัดที่เพื่อนไปรับแม่ชี มันเป็นอย่างนี้แหละ เรามันต้องรู้ว่า หนทางความเสื่อม ทางความเจริญ ต้องเรียนรู้สิ ถ้าหากว่ายังจะใฝ่ฝันเรื่องพนั้นอยู่แล้วอย่ามาบวชบอกแล้ว หรือว่าบวชมาแล้วทนไม่ไหวลาสึกเดียวนี้ก็ได้ เราไม่ห้ามเลย ถ้าใครยังพอใจประพฤติพรหมจรรย์อยู่แล้ว ต้องสำรวมตนให้ดี ความมุ่งหมายนะ การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ทุกคนพึ่งตัวเองให้ได้ อย่าไปคิดพึ่งแต่ผู้อื่นเป็นอยู่ หมายความว่าไปคอยให้แต่ผู้อื่นตักเตือน ตนเราไม่เตือนตนไม่สอนตน ทำไปตามหน้าของกิเลส อย่างนี้เรียกว่าคนไม่คิด พึ่งตัวเอง เอามาพึ่งตัวเองนะที่นี่ หมายถึงเราเอาความดีเป็นที่พึ่ง หมายความว่าอย่างนั้น อย่าไปเอาความชั่วมาเป็นที่พึ่ง ก็เคยพูดให้ฟังอยู่ แต่ครั้งพุทธเจ้านะ แต่ทีแรกสำนักนางภิกษุณีก็อยู่ห่างไกล จากวัดพระสงฆ์ ขั้นต่อมานี่ พวกอันธพาลมันไปเกิดเป็นรังแกนางภิกษุณีเข้า พระศาสดาจึงได้ทรงรับสั่งให้พระเจ้าปเสนทิโกศล ให้ย้ายสำนักนางภิกษุณีเข้ามาอยู่ใกล้ กันกับภิกษุสงฆ์ ดังนั้นวัดของนางภิกษุณีจึงอยู่ใกล้กันเลย เขตแดนติดต่อกันเลย ดังนั้น และต้องให้นางภิกษุณีนั้น มาฟังโอวาทของภิกษุสงฆ์ทุกวัน คงหมายเอานางภิกษุณีที่ยังไม่บรรลุมรรคผล ธรรมวิเศษนั่นแหละ บวชมาใหม่ นางภิกษุณีที่เป็นอรหัตอรหันโสดาสกิทาคา อนาคาแล้วคงไม่เกี่ยว ก็จึงมีระเบียบมีธรรมเนียมอย่างนั้นมา เนี่ยเราก็เอาระเบียบอันนั้นมาใช้กันตาม ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอำนวยการมา มีอะไรเราจึงมาพูดกันในที่ประชุมนี้ ประกาศให้รู้เรื่องกัน <coughs> ทางความเสื่อมมันมี ลองคิดดูสิ ถ้าไม่มีแม่ชี มาอยู่ด้วยใครยืนแม่ครัวล่ะ มาทำอาหารให้ฉันอยู่เนี่ย นั่นต้องคิดดูให้ละเอียดถี่ถ้วน จริงอยู่บางวัดเพื่อนไปรับแม่ชี เพราะว่าวัดมันอยู่ใกล้บ้านเพื่อนบิณฑบาต ชาวบ้านก็ไปจังหัน ไม่ต้องยุ่งกับโรงครัว แต่นี้เราอยู่ป่านี้ ห่างไกลจากบ้าน ชาวบ้านก็มาจังหันไม่ไหว เขามีอะไรเขาก็ถวาย อย่างทุกวันนี่แหละ มันก็ไม่เพียงพอกันนะ ลำพังในชาวบ้านเขาถวายอาหารมา ต้องอาศัยโรงครัวเป็นส่วนใหญ่ นี่แม่ครัวนะไม่ใช่น้อยนะ ทำอาหารนะ มันง่ายเมื่อไหร่นะการทำอาหารนะ ต้องคิดเห็นคุณของแม่ชี ให้มาก อย่าไป เกิดปฏิวัติปฏิพัทธ์รักใคร่เข้า ด้วยอำนาจความสนิทสนมกัน ไปทางไม่ถูกต้องอย่างนั้นนะมันไม่ใช่ไม่ได้เลย ต้องให้นึกทุกคนนะทั้งชีทั้งพระทั้งเณร เรามาประพฤติพรหมจรรย์นะมาทำตัวเป็นคนผู้เดียว ไม่ได้มุ่งหวังว่าจะมาเป็นคนคู่ มาอยู่ในวัดวาอารามนะ ถ้าต้องการอย่างนั้นไม่ต้องมาบวช เยอะแยะไปหาเอา พุทธศาสนานะเป็นของสะอาดของบริสุทธิ์ แต่มันจะบริสุทธิ์ได้ก็อยู่ที่คนแบบนี้นะ แต่คำสอนนั้นดีอยู่ แต่ถ้าคนไม่ปฏิบัติตาม คนพวกนั้นก็ไม่บริสุทธิ์ เหมือนอย่างสบู่อย่างนี้แหละ มันก็เป็นสบู่อยู่นั่นนะถ้าคนไม่เอาไปถูกาย มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย มันก็ทำความสะอาดแก่ร่างกายคนก็ไม่ได้คนไม่เอาไปถู พระธรรมคำสอนก็เหมือนกัน ถ้าอยู่แต่ตำรับตำราถ้าคนไม่เรียน ไม่จำและไม่นำเอาไปปฏิบัติตาม ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแก่คนเลย แต่พระธรรมก็เป็นของดีอยู่นั้นนะ เหมือนอย่างทองคำธรรมชาติ แม้จะจมอยู่ในดินในหิน มันก็รักษาคุณภาพของมันไว้อยู่อย่างนั้น มีสีสดใส เลื่อมประภัสสรอยู่อย่างนั้น แต่ไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ใด แต่เมื่อขุดค้นเอา จากดินจากหิน มาแปรรูปเป็นเครื่องประดับตกแต่งเข้าไปแล้ว มันจึงเกิดมีคุณค่าขึ้นมา พระธรรมคำสอนก็เช่นเดียวกันนั่นแหละให้เข้าใจ เพราะฉะนั้น เรามีศรัทธากันทุกคนแล้วจึงได้มาบวช ดังนั้น เมื่อมีศรัทธาเช่นนี้เราก็ตั้งใจทำจริงๆสำรวมตนจริงๆอย่าไปทำเล่น มันจำเป็นอย่างที่ว่านั่นแหละ ต้องให้เข้าใจ ไอ้ผู้หญิงเขาก็อยากพ้นทุกข์เหมือนกัน ไม่ใช่อยากพ้นทุกข์แต่ผู้ชาย เห็นว่าการอยู่ครองเรือนเป็นทุกข์เหมือนกันแหละกับผู้ชาย จึงได้หนีมาบวช ถ้าเราจะไม่รับ ผู้หญิงอย่างนี้ มันก็เป็นการลำเอียงไม่ยุติธรรม อย่างนั้นต้องให้เข้าใจ ให้ถือว่าเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน หรือว่า เป็นสหธรรมิกด้วยกัน แปลว่าผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมร่วมกัน ให้เข้าใจอย่างนั้น ไม่ใช่มาเป็นคู่รักคู่แค้น กันอย่างทางโลกของเขา นั่น ไม่ใช่ฮะ ทุกคนอย่าไปคิดอย่างนั้น มัน ผิดจุดประสงค์ของพุทธศาสนา เราต้องพร้อมใจกันประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดี สำรวมจิตใจรักษาจิตของตน อย่าให้ความยินดียินร้ายเข้าครอบงำ เจริญอสุภกรรมฐานบ่อยๆธรรมดาคนหนุ่มเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ย คนหนุ่มเนี่ยรักสวยรักงาม อันนี้เป็นสัญชาติกิเลสมันติดตัวมาตั้งแต่อเนกชาติ นู่น มาวันนี้เมื่อมาชาตินี้เรา บุญบารมีแก่กล้าส่งให้เราเข้ามาบวช แล้วอย่างนี้เราก็ต้องมาพิจารณาเห็นโทษของกิเลสเหล่านี้ ให้มันเต็มที่เลย เป็นอย่างนั้นให้เข้าใจ ให้เตือนตนเองว่าตนนั้นตกเป็นทาสของกิเลส ราคะตัณหานี่มานับชาติไม่ถ้วนแล้ว ตั้งแต่เป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละมานะ ดูสิ แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็ มัวเมาอยู่ใน กามคุณนั่นแหละ แต่เมื่อมันเที่ยวเกิดเที่ยวตายนานเข้านานเข้าอินทรีย์มันแก่ กล้าเข้าไปมันก็ได้เกิดมาเป็นคนอ้าว เกิดมาเป็นคนก็มามัวเมาอยู่ในกามของเก่านั่นแหละ เป็นอย่างนั้น ไอ้เที่ยวไปตกนรกเพราะกามคุณนี่ไม่รู้ว่ากี่ชาติ กี่ภพมาแล้วแต่เราระลึกชาติหนหลังไม่ได้เฉยๆนี่แหละ ถ้าระลึกชาติหนหลังได้เราจะสังเวชสลดใจตัวเองนะ เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ พระองค์ระลึกชาติหนหลังพระองค์ได้ พระองค์ก็เคยไปตกนรกมาหลายชาติแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าพระโพธิสัตว์นั้น ไม่ไปอเวจี อเวจีนั้นถือว่าเป็นนรกอันร้อนจัด แล้วก็มีอายุยืนนานมาก แต่พระโพธิสัตว์ไม่ไปตกในอเวจีมหานรก ไปตกนรกที่ตื้นขึ้นมากว่านั้น ในตำราท่านกล่าวว่าเช่นอุสุทะนรก อย่างนี้ แล้วไม่นานก็พ้นไปได้ เพราะว่าพระโพธิสัตว์ไม่ทำอนันตริยกรรมห้าอย่าง ไม่ฆ่าพ่อไม่ฆ่าแม่ ไม่ฆ่าพระอรหันต์ ไม่ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิตให้ห่อขึ้นไป ไม่ทำสงฆ์ให้แตกจากกัน นี่พระโพธิสัตว์ไม่ทำกรรมหนักห้าอย่างนี้ แต่คนธรรมดาสามัญไม่แน่ เมื่อมันลุกอำนาจแก่ความโกรธขึ้นมา จนลืมตัวไปอาจฆ่าพ่อฆ่าแม่เมื่อไรก็ได้ ฆ่าพระ ผู้ที่ท่านได้มรรคได้ผลแล้วก็มี โดยที่ไม่รู้ว่าท่านผู้นั้นเป็น พระอรหันต์ ก็ไปฆ่าเข้าไปอย่างนี้ ก็ไม่พ้นจากอนันตริยกรรมนะ ไม่พ้นจากอเวจีมหานรก ของหมู่นี้ถ้าไม่มี พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงแสดงไว้เลย เพราะพระองค์เห็นแจ้งแล้วจึงได้นำมาแสดง นี่เราต้องเชื่อ พระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เราได้ปฏิญาณตนเป็นสาวกของพระองค์แล้ว คนผู้ที่มีปัญญา เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ มันถึงไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น กลัวบาปกรรมมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ ไปในสงสาร คนไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้น อยู่ในโลกอันนี้มันที่มันเบียดเบียนกันอยู่นั่น ทำลายล้างผลาญชีวิตก็ดีทรัพย์สมบัติของกันและกันก็ดี หมู่เนี้ย มันล้วนแต่มันไม่เชื่อคำสอนของพระองค์นะ ไม่เชื่อว่านรกมีจริงหมู่นี้นะ ไม่เชื่อว่าเปรตมีจริงอะไรหมู่นี้มันไม่เชื่อทั้งนั้น ถ้ามันเชื่ออย่างนี้มันไม่ทำอ่ะ ผู้ใดเชื่อแล้วผู้นั้นไม่ทำเลย เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่า สัทธายตรติโอคัง ผู้จะพ้นจากโอคะแอ่งแกงกันดาร ในวัฏสงสารนี้ก็เพราะศรัทธาความเชื่อ อัปปมาเดนะอันนวัง ผู้จะข้ามห้วงมหันนภภพสงสารได้ เพราะความไม่ประมาท นั่นเอง ความเชื่อ เมื่อเราเชื่อว่านรกมีจริง มันก็เว้นจากบาปห้าประการนั้นพูดกันตรงๆนะ บุคคลจะไปนรกก็เพราะทำบาปห้าประการนั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างนี้ นรกนั้นพระองค์เปรียบเหมือนอย่าง ห้วงน้ำในมหาสมุทรทะเล อันกว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็ลึกด้วย ผู้ใดตกลงไปนั้นแล้ว ยากที่จะรอดได้ ตกลงไปในห้วงมหาสมุทรนั่นแล้ว อันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ ถ้าผู้ใดได้ตกลงไปสู่นรกแล้วก็ ไม่ใช่ว่ามันจะพ้นทุกข์ได้ง่ายเมื่อไรอ่ะ ทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกนานแสนนาน อายุของสัตว์นรก ยืนกว่าอายุของเทวดาบนสวรรค์ นี่ว่าตามตำรานะเท่าตัวนู่นนะ เช่นอย่างสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์อายุยืน1,000 ปีทิพย์อย่างนี้ อายุสัตว์นรก ชั้น เพียงอุสุทนรก หมู่นี้ อายุ 2,000 ปีทิพย์นู่น ได้เสวยทุกข์ทนทรมานอยู่ ถ้ามันไม่มีจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงแสดงไว้เลย เรื่องหมดนี้เราต้องเชื่อ คนที่ไม่ทำบาปไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นอยู่นี่ ก็เพราะเชื่ออย่างว่านั่นนะเชื่อพระพุทธเจ้า เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระองค์ ถ้าใครไม่เชื่ออย่างนี้แล้วไม่ฟัง มันทำบาปเบียดเบียนกัน มันเป็นงั้น แล้วบรรดาความทุกข์ทั้งหลายนั่น จะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็มีให้เห็นอยู่ชัดๆแล้ว ในปัจจุบันนี้แหละ เช่นความแก่ชราหมู่นี้นะ มันก็ปรากฏชัดอยู่แล้ว จะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นอยู่อย่างนั้น อยู่นานปีนานเดือนไปร่างกายก็ทรุดโทรมไป เรื่อยๆไป แต่ก่อนไม่ได้ถือไม้เท้าเลย นั่นต่อไปแล้วก็ร่างกายมันอ่อนแอลงไป ถ้าไม่ถือไม้เท้าช่วย เดี๋ยวก็หกล้มลงไป เกิดอัมพาตขึ้นมาแล้วยิ่งทรมานใหญ่โต มันก็ค่อยทรุดโทรมไม่เห็นไปอย่างนั้นแหละ ร่างกายอันนี้ แต่คน ส่วนมากมันหลงมันเมา แล้วไม่ได้พิจารณาเลย ถึงไม่เกิดความสังเวชสลดใจเบื่อหน่าย ผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อต้องพิจารณาของหมู่นี้แหละ อย่าไปเข้าใจอย่างอื่น เมื่อพิจารณา ถึงความแก่ความเจ็บป่วยไข้ เป็นอารมณ์อยู่เสมออย่างนี้ มันจะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ในสังขารร่างกายอันนี้ เอาผู้ที่ไม่เจ็บไม่ไข้ล่ะ จะให้พิจารณาอย่างไรอ่ะ ไม่เจ็บไม่ไข้ ก็ลองอย่ารับประทานอาหารสักวันหนึ่งลองดูอ่ะ มันจะเป็นไข้ไหม นั่น ไม่รับประทานอาหารสักวันหนึ่งสองวันน่ะ เราจะเห็นความไข้แหละ เราจะรู้เลยว่าร่างกายนี่มีโรคภัยอะไร นั่นโรคแห่งความหิวอ่ะ นั่นเอง ไอ้นี่ที่มัน ไม่มีโรคภัยอะไรเบียดเบียนก่อน ก็เพราะว่ามีอาหารหล่อเลี้ยงมัน อยู่ทุกวันทุกวันน่ะ มันก็จึงประทังอยู่ได้ แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังค่อยทรุดโทรมไปทีละน้อยละน้อย โดยที่เจ้าตัวไม่รู้หรอก โน่นจนว่าฟันหลุดผมงอก โน่นน่ะถึงรู้ว่าเธอเป็นคนแก่ บางคนน่ะ มันเป็นงานตามัวหูอื้อไปโน่น เวลาตายังใส สว่างหูก็ได้ยินอะไรชัดอยู่ อย่างนี้ ฟันก็ยังดีอยู่ไม่หลุดไม่หล่อนนี่ เข้าใจว่าตนยังไม่แก่ ยังไม่มีโรคภัยอะไรเบียดเบียน มาที่แท้โรคภัยนะมันเบียดเบียนอยู่ทุกวันนะ โรคแห่งความหิวข้าวกระหายน้ำ โรคอยากหลับอยากนอน โรคอยากเปลี่ยนอิริยาบถ นั่งนานก็ไม่ไหว ต้องลุกไปเดิน เดินนานก็ไม่ไหว ยืนนานก็ไม่ไหว นอนนานเกินไปก็ไม่ไหว เนี่ยลองดูที่ร่างกายอันเนี้ย มันเที่ยงมันยังยืนเมื่อไหร่เรา ต้องได้เปลี่ยนอิริยาบถอันนี้อยู่เรื่อยไปมันยังพอประทังอยู่ได้ แต่ถ้าเราลงนอนอย่างเดียวลองดูที่ไม่ต้องทำอะไร แน่นอนคนนั้นน่ะ เอาไปเอามาก็ไปไหนไม่ได้แล้วถ้านอนอยู่อย่างเดียวนะ ร่างกายอันนี้ทรุดโทรมไปหมด ไม่มีทางที่มันจะ แข็งแรงอยู่ได้ที่มันแข็งแรงอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าลุกไปลุกมาทำโน้นทำนี้ อะไรอยู่อย่างนั้นนั่งบ้างนอนบ้างยืนบ้างเดินบ้าง เปลี่ยนอิริยาบถอยู่อย่างนี้จึงพอประทังอยู่ได้ ถ้าจะอุปมาแล้วก็เหมือนรถเหมือน เรือนั่นแหละ เครื่องรถเครื่องเรือหมู่นี้ ถ้าเก็บไว้เฉยๆไม่ใช้นานไปเนี่ย สนิมจับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลย ต้องได้ล้างเครื่องซะก่อนให้สะอาด ปราศจากสนิมอะไรต่ออะไรแล้วนั่น ใส่น้ำมันหล่อลื่นเข้าไป สตาร์ทเข้าไปมันยังติดให้ได้ ดังนั้นรถราเนี่ยจึงจำเป็นต้องใช้อยู่เรื่อยไป มีน้ำมันหล่อลื่นเลี้ยงมันไว้อยู่นั้น มันก็จึงค่อยมีกำลัง วิ่งไปได้ บรรทุกสิ่งของต่างๆไปได้ ร่างกายคนเรานี่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ใน ธรรมะท่านจึงเรียกว่าสรีระยนต์นะ เครื่องยนต์คือสรีระร่างกายอันนี้ เปรียบเหมือนกับเครื่องยนต์กลไก เราต้องพิจารณาดูอย่างนี้แหละ เสมอเสมอไป เอายังหนุ่มเนี่ยก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ หนุ่มก็จริงอยู่นานๆไปมันก็แก่นี่มันจะมีอะไรอ่ะ ไม่ใช่มันจะหนุ่มอย่างนี้นี่อยู่เรื่อยไป ไม่มีทางนะ ในเวลานี้ไม่เจ็บป่วยไข้ แต่ต่อไปนะมันต้องเจ็บไม่ครั้งใดก็ครั้งหนึ่งแหละ มันต้องมี คนเราถ้าไม่เจ็บป่วยไข้ก็ไม่ตาย ก่อนจะตายมันต้องเจ็บ ลงด้วยโรคภัยอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องพิจารณาให้มันลึกซึ้งลงไป แล้วความสำคัญเราเป็นคนหนุ่มนั้นมันจะหายไป มันจะเกิดความรู้ความเห็นขึ้นว่า ร่างกายสังขารนี้เมื่อมันเกิดขึ้นเบื้องต้นแล้ว มันก็แปรผันไปในท่ามกลาง แตกดับในที่สุด มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ความจริงของร่างกายมีเท่านี้ ดังนั้น ไม่ควรที่จะไปหลงไหลมัวเมา อะไรนักหนา ควรฝึกจิตใจของตนนี่ ให้มันหลุดมันพ้นไปจากความยึดความถือ ในรูปในนามอันเนี้ย อาศัยการฝึกที่แรกก็อย่างที่ระเบียบมีอยู่นะ ฝึกทำใจให้สงบให้นิ่ง ควบคุมจิตให้อยู่ในอำนาจของตัวได้ บอกว่าอย่าคิดมันก็ไม่คิดอย่างนี้นะ หยุดคิดมันก็หยุดคิดลงได้ เมื่อฝึกจิตให้สงบลงได้อย่างว่านี่นะ ก็ฝึกให้มันคิด พิจารณา ความจริงของชีวิตนี่เห็นตามเป็นจริง เมื่อมันเห็นด้วยปัญญาแล้วมันจะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายสิมองดูสิ่งไหน ส่วนไหนของร่างกายก็มีแต่ของไม่เที่ยง ต้องเยียวยา ต้อง ปรนปรือมันอยู่อย่างนั้นตลอดไป มันเป็นงั้น มันนึงพออยู่ได้ ถ้าขาดการปรนปรือ อุปถัมภ์บำรุงแล้ว อยู่ไม่ได้เลย ต้องแตกต้องทำลายลง นี่เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้พึ่งพากัน พิจารณาลงไปให้มันเห็นชัดตามเป็นจริง แล้วปล่อยวางไว้ตามสภาพ นี่แหละเป็นทางหลุดพ้นจากทุกข์ไปในสงสาร ขอจบลงเพียงเท่านี้